ดรวินัยบัวประดิษฐ์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอยู่กับผมตรงนี้ท่านฮะท่านมาเกี่ยวข้องกับโต๊ะโคราชแล้วท่านมองเห็นแล้วเป็นยังไงโอกาสที่มันจะ มันจะไปไกลยังไงมั่ง
ครับคือโคราชเนี่ยมีของดีเยอะนะครับและอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของของดีของเมืองโคราชนะครับมาและผมเห็นในเรื่องของคนที่มาที่โคราชเนี่ยนะ
ฮะ ครับ ครับ
ว่าเอ๊ะอยากทานอาหารตรงนี้เพราะเอิญว่านะครับทางอาจารย์และก็ทางท่านสุวัสด์เนี่ยได้ส่งเสริมตรงนี้อยู่แล้วผมก็เลยนำตรงนี้ออกนำเสนอแล้วตอนนี้ก็คือในเรื่องของการโปรโมทการโปรโมชั่นต่างๆนะว่าทำอย่างไรให้คนรู้จัก
ครับ ครับ
ในเรื่องของอาหารโคราชผมเองได้นำเอานะครับอาหารโคราชเนี่ยนะครับไปเลี้ยงครม.
ครับ
นะครับและตอนนี้มีแขกที่มาที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับเราก็เลี้ยงด้วยโต๊ะโคราชนะครับมาครับและขณะนี้กำลังส่งเสริมว่านะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้พูดว่าเอ๊ะแล้วเวลาเขาจะสั่งโต๊ะโคราชเนี่ยนะครับจะสั่งที่ไหนอย่างไรนะครับก็กำลังส่งเสริมในช่วงนี้อยู่ครับผม
โอเค ครับ ฮ่าฮ่า ครับมาที่ท่านผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคหกอยู่ที่โคราช ท่านอยู่ในกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม งานของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยจะเข้ามาผลักดันต่อยอด ทำยังไงให้โต๊ะโคราช ไปสู่อินเตอร์สู่สากลอย่างที่ท่านสุวัฒน์ว่า
จากภารกิจของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองที่จะต้องดูแลผู้ประกอบการทั้ง
ครับ
ขนาดกลางขนาดย่อมแล้วก็วิสาหกิจชุมชนนะคะแล้วก็
ครับ
นโยบายของพณท่านสุวัฒน์นะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็นโยบายของจังหวัดเองนะคะที่จะส่งเสริมให้โต๊ะโคราชเนี่ยสามารถที่จะเป็นธุรกิจได้ธุรกิจหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแบบว่ากรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ยก็ได้ดำเนินการที่จะยกระดับผู้ประกอบการทั้ง
ครับ
เอส เอ็ม อี ทั้ง โอ ท็อป เนี่ยค่ะให้สามารถที่จะเป็นผู้ประกอบการโต๊ะโคราชได้โดยที่เราร่วมมือกับทางสถาบันมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยนะคะในการที่จะสร้างผู้ประกอบการทุกระดับขึ้นมานะคะให้มีมาตรฐานของในเรื่องของโต๊ะโคราชเพื่อที่จะเผยแพร่อาหารท้องถิ่นเนี่ยค่ะให้เป็นที่ยอมรับสู่ระดับสากล
ครับ ครับ
ค่ะอีกประการหนึ่งก็คือเพื่อส่งเสริมการตลาดนะคะให้เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ได้นะคะในระดับหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมาเองค่ะ
ครับ ท่านสุวัฒน์ฮะถ้าวันหนึ่งเนี่ยโต๊ะโคราชมันเฟื่องฟูเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมจริงๆเนี่ย ผลพลอยได้ที่จะเกิดขึ้นมันไม่ได้แค่อาหารแล้วนะมันจะเป็นแค่อาชีพของคนเลี้ยงไก่อาชีพของคนทำขนมจีนอาชีพของคนตำส้มตำคนปลูกมะละกอ
ครับ
ท่านท่านท่านเคยฟังจุด
อันนี้อันอันอันนี้คือคือคือเป็นเรื่องที่อยู่ภายใต้นโยบายครัวไทยสู่ครัวโลกที่รัฐบาลต้องการทำนะครับก็คือว่าเราอยากให้คนทั้งโลกรู้จักอาหารไทยพอรู้จักปั๊บเราพ่อครัวเรานะครับเขาก็อยากได้พ่อครัวคนไทยอยากจะมาเรียนการทำอาหารไทยการส่งออกนะครับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผลผลิตทางด้านการเกษตรนะครับหรือผลผลิตที่เราแปรรูปแล้วในยาขนมจีนมาแปรรูปแล้วเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของการส่งออกนำรายได้สร้างผู้ประกอบการคนยากคนจนคนในชนบทก็มีชีวิตมีความเป็นนักธุรกิจนะครับมีรายได้เข้ามาแล้วคนก็อยากมาเที่ยวเมืองไทย
ครับ ครับ
นะครับอยากจะมาลงทุนรู้จักอาหารไทยแล้วพอเห็นอาหารไทยปั๊บก็จะบอกว่าอาหารไทยคือประเทศไทย
ครับ
นะก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องการประชาสัมพันธ์ประเทศนะครับฉะนั้นผมคิดว่าเป็นโครงการที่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 ดีมากแล้วก็อยากที่จะเห็น ความหลากหลายนะครับว่าไม่ใช่มีเฉพาะโต๊ะโคราชหรอกโต๊ะเชียงใหม่โต๊ะ
ครับ
หาดใหญ่
ครับ
โต๊ะอะไรที่ไหนได้ทุกจังหวัดนะครับที่มีอาหารพื้นเมืองแล้วเราก็จะสร้างความหลากหลายทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศน่าท่องเที่ยว
ครับ
นะครับ
อาจารย์ฮะในส่วนของมหาวิทยาลัยเนี่ยอธิการบดีสนับสนุนเต็มที่อยู่แล้วนะในส่วนจังหวัดท่านผู้ว่า
ค่ะ
เต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ
อาจารย์อยากถ้าอยากเห็นโต๊ะโคราชมันเกิดและเฟื่องฟูจริงๆเนี่ยอาจารย์อยากให้ใครมาช่วยทำอะไรช่วยอาจารย์
สร้างเราสร้างเครือข่ายค่ะ เครือข่ายที่น่าจะมีศักยศักยภาพพร้อมนะคะ
ครับ
โรงแรม รีสอร์ทหรือชุมชนที่แข็งแรงอยู่แล้วตอนนี้ในทั้งในเขตเทศบาลเทศบาลตำบลอบต เราก็จะเชิญกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะคะที่จะสร้างทางเลือกให้กับผู้บริโภค
ครับ
แล้วก็ทำต้อนรับคนต่างชาติได้
ฮะ
เข้ามาอบรมค่ะซึ่ง
หมายถึงว่าผู้ประกอบการด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะทั้งผู้สนใจ
เช่นผู้ประกอบการร้านอาหารทั่วไปถ้าอยากจะเข้ามาร่วมโครงการโต๊ะโคราชเนี่ยเพื่อให้เป็นเอกภาพให้มีคุณภาพใกล้เคียงกันไม่สเปะสปาไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มันควรจะตั้งราคากันยังไงสมมุติผมถามอาจารย์อย่างนี้เนี่ยทั้งโต๊ะเนี่ยโคราชกินกันได้กี่คนโต๊ะนี้
เอ่อ
หนึ่งโต๊ะ
แปดคนค่ะ
แปดคน
ค่ะแล้วข้อข้อข้อที่ที่เรา
แปดคนเนี่ยขนาดนี้พอกินไหม
เราเติมได้ค่ะ
อ๋อเติมได้
ใช่ค่ะอาหารเราเติมได้ตลอดเลยค่ะ
อาจารย์เสนอราคาเท่าไหร่แปดแปด
จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับชนิดอาหารนะคะแล้วก็ไก่นี่ก็มีหลายราคา
โต๊ะแปดคน ราคากลางๆเหรอราคากลางสมมติคนอยากรู้ราคากลางๆนั่งกินกันแปดคนสั่งโต๊ะโคราชหนึ่งโต๊ะ
ราคากลางก็ สักสัก สักพันพันห้าไม่เกินนี่ก็ทานได้
ได้เหรอครับ
ได้ค่ะ
สมมติไปงานเลี้ยง บอกบอกแขกสามร้อยคนโต๊ะละเจ็ดคนโต๊ะหนึ่งพันห้าอยู่เหรออยู่ได้เลย
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ร้อยกว่าบาท
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับปริมาณปริมาณ
สองร้อยหัวละสองร้อย
ของของ
หัวละ
ประมาณนั้น
ของคน
สองร้อย
ไม่เกินนั้น
มาทาน ไม่เกินสองร้อยเนี่ยอยู่ได้
ครับ
เติมได้อีกอ่ะอิ่มนะเอาเรียกว่าอิ่ม
อิ่มค่ะ อิ่มค่ะข้อข้อดีเออตรงนี้เราต้องทำอะไรที่แตกต่างมันเป็น creative economy ต้องไม่เหมือนกับโต๊ะจีนโต๊ะจีนเสิร์ฟอาหารทีละอย่างแต่ของเราจะไปเป็นกระด้งเป็นสำรับเลยใช่ค่ะ
มามาชุดเลยมาเป็นกระด้งเลย
ค่ะ
คือผมดูแล้วอย่างที่ท่านสุวัสดิ์บอกเนี่ยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมมาก ปกติเขาใช้โฟมกันนะ
ใช่ค่ะ
นี่จะใช้กาบหมากมั้งมาทำ
ก็มีคอสการลงทุน
มีคอสการลงทุนตรงนี้นะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่มีคอสแต่ว่ารักษาสิ่งแวดล้อม
ทีนี้ถ้า ถ้าทำถูกกว่านี้ก็ไม่ต้องใช้กาบหมากก็เป็นใช้ภาชนะที่ล้าง
อ๋อ
เราก็จะจะลดไปได้อีกมีมีบางบางผู้ประกอบการก็
ฮะ
สามารถใช้จานแต่ว่าข้อจำกัดคือจานมันบีบไม่ได้มันอาจจะต้องจัดจานที่มีขนาดวางลงไปให้เหมาะสมกับชนิดอาหาร
ฮะ
บางทีไม่ต้องมีหลายชนิดนะคะแต่เราเลือกให้เหมาะสมในแต่ละแต่ละมื้อเนี่ยได้
ครับครับ
ค่ะ
จากจากรั้วมหาวิทยาลัยไปสู่ภาคธุรกิจเอกชนเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ ไปถึงไหนละหมายถึงว่าที่อาจารย์วิจัยไว้มาทำโต๊ะโคราชขณะนี้สังคมผู้ประกอบการร้านอาหารในโคราชเนี่ยเขาพร้อมที่จะมาร่วมมือกับอาจารย์เพื่อจะผลักดันโต๊ะโคราชให้เป็นไปตามความฝันของท่านสุวัฒน์หรือยัง
อ๋อ วันที่สิบหกนี้เราเริ่มตัวค่ะเราเริ่มเปิดโครงการยกระดับผู้ประกอบการอาหารท้องถิ่นโคราชภายใต้โครงการโต๊ะโคราชวันที่สิบหกนี้ค่ะ
อืม
ค่ะมี
ทางกรมส่งเสริมจะเข้ามาช่วยอย่างเพิ่มเติมยังไงครับ
สนับสนุน
ค่ะกรมส่งเสริมเป็นผู้สนับสนุนนะคะในเรื่องของการอบรมอันนี้นะคะเพื่อให้พ่อครัวเรากำลังรวบรวมพ่อครัวจาก
อ่า
บรรดาโรงแรมแล้วก็ครัวต่างๆนะคะเข้ามาอบรมในการที่จะทำเมนูอาหารต่างๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยทางท่านอาจารย์ยังฝากท่านอาจารย์ไว้ว่าใน
ค่ะ
โคราชเนี่ยมีสามสิบสองอำเภอนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านอาจารย์เนี่ยได้ช่วยสำรวจกันพร้อมกับทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเพื่อที่จะดูว่าอาหาร ของโบราณนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็จะเอามาขึ้นโต๊ะได้อย่างไรนะคะเพื่อที่จะเป็นเมนูค่ะตรงนั้น
ครับแต่ว่าเวลาอาหารจีนเนี่ยอย่างหนักอย่างน้อยเขาก็ต้องมีอาหารประจำสามสี่อย่างนะ
ค่ะ
ขึ้นโดยซุปก่อนแล้วขึ้นโดยอาจจะเป็น อะไรอ่ะ หมูไก่อะไรต่างๆโต๊ะโคราชเนี่ยที่ขาดไม่ได้เนี่ยคืออะไรเพราะเมื่อกี้ท่านสุวัสดิ์บอกอันมีโน่นมีนี่มือเติมได้แต่ว่าที่เป็นสัญลักษณ์โต๊ะโคราชจริงๆคืออะไร
มันมีโคราชอย่างเงี้ยขนมจีนอย่างเงี้ยผมถือว่านะ
ขาดไม่ได้มีโคราชนี่ขาดไม่ได้
ค่ะ
ส้มตำอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นหลัก
ค่ะ
ผมว่ามัสเลยเป็นที่เบื้องต้นเลยคนแล้วคนคาดหวังด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะ
ว่าจะต้องจะต้องมีมีรายการพวกนี้
ครัวหมี่
นะครับ
ค่ะกัวหมี่แล้วก็ไก่ย่างค่ะ
ไก่ย่างอย่างเงี้ย
ขนมจีนจะอยู่ได้นานไหม
ก็จริงๆแล้ว
อายุมันอะเวลาสั่งไปไกลๆสมมุติว่าไป ที่
ได้ค่ะ เออจริงๆแล้วมันทำจากแป้งหมักนะคะ
ครับ
มันจะมีความความเปรี้ยวอยู่แป้งหมัก มันไม่ใช่ขนมจีนแป้งสดแบบภาคกลาง
ครับ
ของเราแป้งหมักสองสามวันถึงจะได้ทานสามวันเลยค่ะ
ครับ ครับ
น่าจะวันเดียวก็เพราะว่า
ไม่ทัน
น่าจะวันแต่ข้าวเหนียวท่านท่านสุวัสดิ์เคยให้ทำแล้วอยู่ได้ตั้งสามวัน
อ๋อตอนน้ำท่วมน้ำท่วมกรุงเทพครั้งใหญ่นะครับ
อ่า
คนโคราชเนี่ยรวมตัวกันทำโครงการโคราชรวมภัยสู้ใจน้ำท่วมแล้วเช้าเช้าตื่นมานึ่งข้าวเหนียวกันแล้วส่งข้าวเหนียวไก่ย่างข้าวเหนียวหมูปิ้งนะสามวัน
อยู่ในโฟมมาร้อนตลอดอ่าอยู่ได้อยู่ได้
นะครับสามวันนะครับแล้วทุกวันเนี่ยผมเจอใครก็แล้วแต่ยังบอกว่าขอบคุณโคราชแล้วบอกข้าวเหนียวดีมากสามวันยังไม่แข็งเลย <laughs> ยังนุ่มเหมือนเดิม
ครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวของโต๊ะโคราชครับรายการนี้น่าจะเป็นรายการแรกๆที่จะเปิดตัวโต๊ะโคราชผมหวังว่าจากนี้ไปเนี่ยคอลัมน์ชิมอาหารทั้งหลายจะเป็นหมึกแดงใครต่อใครเนี่ยจะให้ความสำคัญกับโต๊ะโคราช เพราะกำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการหลังจากนี้ไปคำว่าโต๊ะโคราช จะติดหูติดตาเลยครับอ๋อสั่งโต๊ะโคราชมากินกันงานนี้มีโต๊ะโคราชเลี้ยง และนี่คือประเด็นดังหลังข่าววันนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับโต๊ะโคราชและขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ